Stone Miner Simulator แบบสั้นๆ พอเข้ามาใน map ก็จะเจอป้ายโรงงานปิดอันบักเอกเลย พอเริ่มวิ่งรถเท่านั้นแหละ เพราะว่าโคตรช้าเลยดูจอยสติ๊กดิ แล้วก็เสียงขุดหินที่โคตรเอียเลฟ อืม หูจะแตก ต่อด้วยการท้าทายอำนาจมืด คิดได้ไงวะเนี่ย เป็นการขุดหินที่คุ้มมากได้ต้นปาล์มมาด้วย จากนั้นก็ได้แม่เหล็กมา แต่ไม่รู้ว่าความจุเต็ม เลยรีบวิ่งกลับมา sell แล้วสุดท้ายกล้องก็ตัดมาที่คู่มือสามเณรโดยที่ไม่อยากเป็นสามเณรแค่มาขุดหินเฉยๆ ตอนนั้นแม่เหล็กใกล้จะหมดแล้วคิดอยู่ในใจว่ามันจะพูดต่ออีกนานไหม ในที่สุดก็ปล่อยตัวไปสักทีหนึ่ง แล้วก็มาขุดหินต่อด้วยความคิดที่ว่ายังดีนะที่มันปล่อยตัวมา อยู่ดีๆเวลาด้านบนก็หมดแล้วมันก็ขึ้นคลิกเพื่อรับรางวัล มันก็คือรางวัลของการออนไลน์ห้านาทีนั่นเอง สรุปคือมันให้เอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้ที่มันทำให้ที่หมุนเนี่ยยาวขึ้นเยอะเลย ด้วยความที่ลืมอีกแล้วว่ามันเต็มก็เลยต้องวิ่งกลับไป sell แล้วก็ได้มา
ได้มาพันห้า
หนึ่งพันห้าสิบ บาท ก็เลยอยากไปท้าทายอำนาจมืดอีกครั้ง ใกล้จะแตกแล้วที่ขุดเนี่ยแหละ ที่ว่างหมดแล้วแต่ก็ยังบ้าจี้ขุดอยู่ ก็เหมือนคนที่พากย์เนี่ยแหละความจำเต็มแล้วเนี่ย แล้วก็ได้มาอีกพันห้าสิบ ขุดไปสักพักก็เห็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันขึ้นเป็นสกดเข้าไปมันเป็น game pass ที่ราคา ยี่สิบเก้า บาทที่มันบอกว่าลดมาจากร้อยบาท ไม่รู้ว่ามันลดจริงไหมหรือมันแค่ตั้งราคาไว้เฉยๆแต่ที่รู้ๆก็คือซื้อมาแล้วแหละ พอได้น้องเพนกวินเออเออระดับตำนานมาแล้วขุดง่ายขึ้นเยอะเลย ครั้งนี้ได้มาพันสองเดี๋ยวจะลองเข้าไปอัปเกรดดูเพราะก่อนหน้านี้ขุดอย่างเดียวเลย อัพจนตังค์ไม่พอแล้วมันบอกว่าเติมเฮ้อะหลังจากที่อัพจนเหลือแค่สี่สิบบาทก็เลยกดไปทั่วเลยเผื่อจะได้อะไรฟรี สิ่งนี้ก็คือโบนัสของการซื้ออะไรสักอย่าง แล้วก็ได้อีตุนปากเป็ดมา สรุปพลังของเพนกวินแล้วก็ตุนปากเป็ดสามารถทำให้เราขุดหินสุดแข็งแกร่งอันนี้ได้แล้ว ไม่รู้ว่าคิดยังไงถึงได้ฝืนขุดมาเยอะขนาดนี้ แล้วก็อัพไปอีกรอบจนมันขอร้องให้เติมเหอะ สิ่งที่ขุดมาเริ่มหายไปแต่ไกล ยังไม่ทันจะเก็บอะไรขนาดนั้นเลยเด้งแล้ว โอเคจบ